เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันคงเพ ลบทิ้งซึ่งความราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพชนเกษตรศาสตร์ครั้งก่อน
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตันปิ๊กมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิ่งจนแผ่วบ่ายโมง 12:30 น.แผ่ว 12:55 น.ทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุด8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ยังอยู่พร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ บินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่คณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้นำเอาเรื่องราวทางด้านการเกษตรเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้หันว่าจะชวนท่านผู้ฟังทำเกษตรในบ้านตอบโจทย์ปัญหาอาหารแปลงได้จะใดไปขอความรู้กันต่อเจ้าสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ ปินตาเสนเจ้า
สวัสดีครับคุณสิงห์เทียนแล้วก็ผู้ฟังที่ฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่านครับ
เจ้าผอ.เจ้าเชิญเจ้า
ครับ ก็อย่างที่เราพูดว่า อาหารแปลงเนี่ยเกษตรในบ้านเนี่ยมันตอบโจทย์ อาหารแปลงได้อย่างไรเนี่ย ถ้ามามองเหมือนกับว่า มันก็จะเป็นเกษตร แบบไหนเกษตร อย่างไรเนาะ
เจ้า
อันที่สองคือเกษตรแบบไหน อันที่สามคือมันช่วยได้จริงก่อ ช่วยได้จริงก่อ เกษตรในบ้านนี่ก็เฮาโอ้ยง่ายคือเฮาปลูก ผักพื้นฐานไว้ในบ้านเนี่ย บอกว่าจะเป็นบ้านจัดสรร ส่วนใหญ่ คอนโดอย่างก็แล้วแต่ ถ้าถามว่าเฮาปลูกผักพื้นฐานที่เฮาใช้ในครัวเรือนไว้เนี่ยที่เฮาได้ใจนี่นะ ถามว่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็กะเพรา เนาะ กะเพราอุ้ยง่ายแค่นี้แหละ ถามว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อป่ะเนี่ย วันหนึ่งเขาใช้ประมาณ5 บาทสมมติเนาะเราซื้อ5 บาท ถ้า ถ้า10 วันก็เท่าไหร่นะ50 บาทแล้วนะเห็นเนาะ
<laughs> เจ้า
ห้ามต้องไป
เจ้า
ลดรายจ่ายไปแล้ว ถ้าเราปลูกผักทำเนาะ ปลูกผักในกระถาง ในกะละมังถังเปสมมุติว่า เอามากินได้ครั้งหนึ่งสมมติเราจดไปครั้งละ10 บาทเอาซื้อเป็นผักเนี่ยเพื่อขาย10 บาทแล้วเนาะ
เจ้า
10 บาทถ้าเราลดได้ วันหนึ่ง10 บาท20 วันเนี่ย10 วัน20 วันเนี่ยเราก็10 วันเราก็ได้100เนี่ย เราก็ลดรายจ่ายให้ได้100ก็เป็นการลดรายจ่าย ลดรายจ่ายเนี่ย ถ้าเราไปซื้อของเปิ้ลไปได้กะ ซื้อได้ ถ้าเรามีสตังค์เนาะไปซื้อ แต่ถามว่าอาหารประเดี๋ยวนี้อาหารเป็นจานด่วนอาหารเป็นแบบนี้ก็ สังเกตว่าขยับราคาขึ้นก่อน
โอ้ขึ้นละเจ้า
ฮะ
จาก40เป็น 50จาก50เป็น60เจ้า
ขึ้นแล้วเนาะ เมื่อ
กล่องหนึ่งนะเจ้า
แม่นละ ก็เฮา
เจ้า
ต่อกล่องเนาะ
เจ้า
ต่อกล่องเนี่ยทีนี้ก็คือ เมื่อเฮาเหมือนกับว่าเกษตรแสดงว่าเกษตรในบ้านเราเนี่ย มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ อาหารแปลงได้ในระดับหนึ่งเนาะ
แม่นเจ้า
ได้ในระดับหนึ่งนี่ก็คือ เราก็เหมือนกับว่านอกจากได้ในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเรื่องของการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ไม่ต้องออกนอกบ้านนัก ออกนอกบ้านนักก็แสดงกลัวโควิดอะเนาะ
<laughs> น้ำมันแปลงตัวเจ้าพอเจ้า
น้ำมันแปลง
<laughs> มาเดียวน้ำมันแปลงตัวเจ้า
ตอบโจทย์ได้หลายอย่างเนาะ
เจ้า เจ้ากำลังจะซ้ออันรถถีบมาขี่อยู่
แล้วยกเว้นปั่นรถถีบ นี่ปั่นรถถีบแบบผม
<laughs> ขอคือเปิ้น
ขี่รถถีบ นั่น
มีเลนสำหรับรถถีบสักหน่อยเจ้าจะได้ปั่นรถถีบมาเยียการเจ้าลูกบ้านมาเยียการ
เออ เออ
เจ้า ได้ออกกำลังกายตัวเนาะ
นั่น ก็คือ
เจ้า
ได้ออกกำลังกายด้วย
เจ้า
อันนี้ก็เหมือนกับว่านอกจากตอบโจทย์ อาหารแพง แสงเทียนเนี่ยมาตอบโจทย์น้ำมันแปลงด้วยตัวเอง
<laughs> แล้วก็
ฮะ
บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นนี่ตัวเนาะปลูกผักเนี่ยเปิ้นเวลารดน้ำอ่ะเจ้าผอเปิ้นขี่รถถีบปั่นน่ะ
เออ เออ เออ
แล้วก็ปั่นแล้วก็น้ำมันพุ่งออกไปอ่ะจำได้ก่อ
เออ
อันเปิ้นใช้พลังงาน
แม่นแม่นแม่น
เปิ้นต่ออย่างใดก็บ่ฮู้เจ้า
อืม
เปิ้นฮื้อเฮาปั่นรถถีบเอี้ยนะ
อืมอืม
แล้วก็น้ำมันก็พุ่งออกมา <laughs> รดต้นไม้ได้อยู่อ่ะเปิ้นใช้วิธีอย่างนะระบบอย่างอะพลังงานทดแทนเนาะเจ้า อันคันอันแม่ครู
แทนที่แสงเทียนใช้ มอเตอร์อะ
เออแม่นเจ้า
มอเตอร์มันเคยไปหมุนเนาะ
เจ้า
หมุนนั้นก็ต้องหมุนตัว ก็ต้องหอยโข่งเนาะ
เจ้า
หมุนหอยโข่งเนาะหอยโข่ง มันเคยดึงเอาน้ำตังลุ่มหรือว่าในอ่างในสระที่มีอยู่ ในหอยโข่งแล้วก็ ไปที่สายยางไปที่ต้นไม้แล้วก็ไปรดต้นไม้เนาะ
เจ้า แทนที่จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า
อันนี้คือหลักการเนี่ยแสงเทียนสมมติว่าถึง แสงเทียนบ่ใจ๊ละ ใจ๊ไอ้รถถีบดีกว่า
เจ้า
จะออกกำลังปั่น เนาะ
<laughs> แม่นเจ้า ไปหัน
ปั่น แล้วก็
หลายตี้เปิ้นใจ๊วิธีจะอี้
ไอ้
รู้สึกว่า มันลดพลังงานได้เจ้า
ปั่น
แทนที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยเนาะ
ลดพลังงาน
เจ้า ใจ๊อัน
ลดพลังงานได้
พลังงานคนแตนเจ้า ปั่นรถถีบ แล้วก็มันไปปั่นฟันเฟืองมอเตอร์จะได้กับฮู้เจ้า แล้วก็มันทำให้น้ำปุ้งออกมา <laughs> ก็เลยรดต้นไม้ได้อะเจ้า ได้หลายทะเลินเหมือนกันเจ้า
แสดงว่าตอบ แสงเทียน แสงเทียนบอกว่าไอ้ลดไอ้ค่าใช้จ่ายก็คือบ่ต้องซื้ออาหารเนาะบ่ต้องซื้อ
เจ้า
สมมติว่าบ่ต้องซื้อผักกาดเนี่ยสมมติว่าวันนี้เราซื้อผักกาด อันที่สองก็ตอบโจทย์ที่ว่า ถ้าปั่นรถถีบผมรถแก๊สน้ำมัน ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ สุขภาพแสงเทียนเนี่ยสุขภาพดี บ่เป็นโรค ภัยไข้เจ็บต่างๆสมมติว่าออกกำลังเมื่อก่อนเราขี่รถถีบเนาะ
เจ้า
แล้วก็บ่ต้องไปหาหมอบ่ต้องไปหาหมอคือสุขภาพก็ดีบ่ต้องเสี่ยงตังค่าหมอสมมุติว่า ค่าน้ำมันไปหาหมอผมบ่เสี่ยง อันนี้ก็คือว่า ตอบ นะถามอย่างเดียวตอบได้สามอย่าง
<laughs> ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวเนาะเจ้า ก็
เออหลายตัวหลายตัว
เจ้า เคยอู้กับคุณลุงบันเทิงดิสโรจน์เนาะสุมาเตอะท่านเป็นผู้ฟังครอบครัวมก
ติด เออ
ที่อยู่ลีละปูนนะเจ้า เปิ้นก็บอกว่าตอนนั้นแสงเทียนก็มาใหม่ๆก็ถามมันมาอยู่วิทยุมกเกษตรศาสตร์ใหม่ๆเนาะ ก็ว่าคุณลุงถ้าจะทำเกษตรเนี่ยจะต้องเริ่มจากอะไรอย่างดีเอล่ะ แสงเทียนก็ไปตลาดสิเอล่ะแล้วไปดูซิว่าแสงเทียนอยากกินอะไรจะซื้ออะไรเนาะ เขาก็คิดเนาะแต่เนาะไปถึงเขาต้องไปซื้อผักซื้อจิ้นซื้ออันเครื่องปรุงเนาะซื้ออันนั้นอันนี้ โอ้เขาซื้อกูอย่างเนาะสมมุติเขาอยากต้มส้มปลาเอเนาะปลาก็ไปซื้อเนาะบะเขือส้มก็ซื้อจักไข่ข่าบะขูดบะนาวเอา <laughs> เหล่านั้นแหละคือสิ่งที่เราต้องปลูกอีวะเปิ้นว่านะ ก็แต่อย่างที่คุณลุงเปิ้นบอกมาตัดเดียวกันอันที่ท่านผอ.สุทัศน์อู้บ่เดียวเนี่ยเจ้าขิงข่าจะไข่บ่ขูดบะนาวอย่างเงี้ยนะเจ้าถ้าเฮามีในบ้านในจองเฮามันง่ายเจ้าผอ.เจ้าจะกินนี่เนาะจะแยกกินก็เดียวเฮาก็เตียวไปละ
อืมอืม ครับ อืม แม่น
เก็บใบบักขูดมาอย่า 4-5 ใบเก็บมันแล้วก็ไปตัดเอาหัวจะไข่มาหน่อยเอาข่ามาเห็นหน่อยเอ้นะโหมันประหยัดสตางค์เนาะไปเดี๋ยวนี้มัดหนึ่งก็5 บาทได้น้อยเดียวอันนะเจ้าผอ.เจ้าไปกาดนะจะไข่มี2อัน อันข่า
แม่น
บางๆเหียอันเนาะขมิ้นก้อมมาไปนี่ก็เหียน้อยเจ้า5 บาทเจ้า ก็จะประหยัดสตางค์ได้แต่เนอะผอ.ถ้าเอาปลูกนะ
แสงเทียนอู้เรื่องนี้นะทำอันหนึ่งก็คืออย่างก็ หัวละแอนเนาะ
แม่นเจ้า
หัวขมิ้นเนาะ
อ่ะแม่น
หัวละแอนไม่ได้นะวิธีการนะ
กระชาย
แสงเทียนไปซื้อกาแฟมา ซื้อกาแฟมากินสมมติอ่ะ
เจ้า
ซื้อกาแฟแก้วกาแฟใหญ่เนาะ แก้วกาแฟใหญ่นะแสงเทียนก็เอา ไอ้อย่างก็ เล็กจิ้มให้มันเป็นหู แล้วก็เอาใส่ดิน ที่เป็นใบสำชาก็ ขี้หมูขี้ไก่แล้วแต่ที่เขามักไว้นะเอามาใส่ ในกาแฟน่ะ แสงเทียนก็เอา หัวละแอนที่ซื้อมาเนี่ย จากกาด เอาที่เป็นหากงามๆมันกินเนาะ
เจ้า
แล้วก็หัวมันก็เอาบ่มไว้ใน ไอ้ที่ ไอ้เป็นแก้วกาแฟที่เอาใส่วัสดุปลูกเรียบร้อยนะเอาไปวางไว้ตาม ที่ข้างบ้านใกล้บ้านแล้วแต่จะไว้ สัก10 อันนะ10 20 อันสมมุติไว้นะ
เจ้า
ถ้าไปกินกาแฟมาเดียวก็ไปขว้างก็คือเป็นมลภาวะเนาะ
อ๋อแก้วกระดาษเนี่ยก็เจ้า
เอามาปลูก แก้วกระดาษก็ได้แก้วพลาสติกก็ได้ปลูกไว้เรียบร้อยเนาะ
อ๋อ เจ้า
ได้ผ่านฤดูฝนไปเนาะผ่านฤดูฝนไปเมื่อฝนมาปุ๊บเนี่ยมันจะแตกใบเต็มที่ แรงมาใบมันก็ยุบเนาะแสงเทียนเนาะ
เจ้า
เมื่อยุบเรียบร้อยเนี่ยแสงเทียนก็ละไว้นะแสงเทียนวันนี้จะแกงส้มอ่ะ แกงส้ม ก็ ไปถอนเอา หัวละแอนที่อยู่ใน ถ้วยกาแฟน่ะไอ้แก้วกาแฟน่ะ
เจ้า
เอามาอัน ก็เอามาล้างน้ำ เรียบร้อยแก้วก็ไปคืนเนี่ย ไปปลูกใหม่ปีหน้า
อ๋อใส่วัตถุ
ล้างให้เรียบร้อย
อ๋อเข้าท่าดี
ได้แกงส้มละ
เจ้า
ประหยัดไป5 บาท 10 บาทละ
<laughs> อ๋อหมายถึงมันต้องไปเซาะ
เอา ส่วนหัวมัน
เจ้ามันเซาะง่ายเนาะหัว
เอาส่วนหัวมัน
ละแอนเจ้า
เอาส่วนหัวมัน เอาส่วนหัวมันก็เอาไปจิ้มไว้อย่างเดิม ปีหน้ามันก็ออกใหม่ฮะ
<laughs> เข้าท่าดี
ถ้าแสงเทียนเอาไปปลูก
เจ้า
ถ้าแสงเทียนเอาไปปลูกแอนในดินแถวข้างบ้านเนาะ แถวข้างบ้านหน้าแล้งมันยุบแล้วเนาะ จะไปซ่อหาว่าปลูกก็ได้ <laughs> ลืมไปละ
<laughs> เสาะหายาก
หาไม่เจอ
ใบมันยุบแต่เหรอแม่นเจ้าต้องหาวัสดุเพาะใส่อะเนาะฮะ
ก็หาไม่เจอ ใบมันยุบ ทีนี้ หาวัสดุเพาะใส่อันนี้เอาหรือว่าเกษตรหมายถึงว่าเกษตรแบบไหนว่าแบบไหนคือเอาแบบเนี้ยแบบที่เราใส่นี่นะ
เจ้า เอ่อ ใส่ถ้วยกาแฟเก่าเนี่ยนะ
มันก็อย่าเพิ่นว่าหา หาไฟกาแฟเก่าเราต้องไปขว้าง
เจ้า
หรือเรามีถ้วยเก่ากะละมังเก่าก็ใส่ไว้ในหั้น
วัสดุ เจ้า
หากวาดช่วงนี้หากวาดอะไรอย่างเงี้ย ไฟสำชาไว้นักๆใส่เก็บไว้ผมเก็บไว้สัก
เจ้า
4-5 กระสอบกระสอบ 4-5 ถุงมันพลาสติกอะ
เจ้า
เพราะฉะนั้นเอาไว้ใส่ ถ้าเอาไว้ใส่นี่เรารู้ว่าเราทำแบบไหนเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็ ขมิ้นก็เหมือนกัน ขมิ้นสังเกตก็เอาใจทีละน้อย มันยุบไปช่วงนี้หาไปเจอ <laughs> มันอยู่ตรงไหน
<laughs> เจ้า
หมายไว้ก็ได้
อ่าฮะ
เอาปูนหมายไว้หมายไว้อันนี้สีแดงสีเหลืองสีโน่นสีนี่กัน
เจ้า
อันนี้เป็นขมิ้นเนี่ย นะเราก็ไปเอาขมิ้นมากินได้
อ๋อเพื่อความสวยงามตัวเองนะพอเนาะเจ้าเนาะ
เพื่อความสวยงามเราจัดระเบียบได้
แล้วก็พื้นที่มันนักเขาก็สามารถจะทำได้นะเจ้าเนาะ เจ้า
บรรนักก็จะได้ละเอาวางตามขอบหัว
ตามจอกบ้านหิมบ้านเอียเนาะบางท่านเปิ้นอยู่หอพักเอียเนาะ
ตามจอกบ้าน ครับ
เฮาจะแยกกินเนี่ยบางทีเฮาคิดยากเนาะ แต่ก่อนนี่เป็นคนที่แยกกินบ่จ้างเจ้าพอเจ้าบ่เดียวก็ตึงยะบ่ค่อยจ้างบ่ค่อยแกวนแต่ถ้ามันจำเป็นจะแยะโควิด-19
แม่น ครับ ครับ
มาเนาะ แล้วก็ <laughs> เศรษฐกิจตัวเองเนี่ยอันจำเป็นต้องประหยัดสตางค์เนาะ
แม่น แม่น
อันไหนที่เราลองทดลองทำได้เราก็ยะเนาะอาจจะเป็นอาหารง่ายๆที่เราทำได้เจ้าก็สามารถจะลดต้นทุนในเรื่องของการซื้ออาหารได้เหมือนกันแล้วก็สองมันก็มีความปลอดภัยเพราะว่าเรารู้ว่าเราใส่อย่างไปพ่องเนาะเจ้า
ครับ
ลำเดียวนี้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างที่เราฟังคุณหมอเนี่ยมาจากอาหารการกินที่เรากินเนี่ยล่ะเจ้า
แม่นละ
ก็คืออันกินหวานกินมันกินเค็มเนาะแล้วก็บ่ออกกำลังกายเราบ่กินผักบ่กินผลไม้โตยละอ่อนเดียวนะไปกินขบๆแคบๆนั่นน่ะขนมขบเคี้ยวน่ะเพื่อทำอาหารขยะเจ้าเพราะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้ามีเวลาก็ลองแบ่งอาหารจวนลูกหลานทำกับข้าวก็ได้วันนี้ทำผักกาดจอนะใส่ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดที่แบบปลูกลองปลูกผักข้างบ้านอย่างที่ท่านผอ.แนะนำก็ได้เนาะเฮาหว่านผักกาดเฮาก็เอาเฟืองมาลบเห็นน้อยข้างบ้านเนี่ยเมื่อแลงมาก็ช่วยกันรดน้ำพอมันใหญ่มาเฮาก็เก็บมาต้มมาเจียวใส่กระดูกหมูใส่หมูสับเนี่ยแล้วก็บดออกมาอุ่นๆร้อนๆกินด้วยกันเนาะมันก็จะได้ความสัมพันธ์ในครอบครัว
ครับ
ได้สุขภาพที่ดีได้ออกกำลังกายเนี่ยได้กิจกรรมทำร่วมกันเนี่ยเจ้าอันนี้ก็ เข้าท่าดีเหมือนกันเนอะผอ.เจ้ารูปแบบอีก็ทำได้ไหมเจ้าผอ.
ครับ
เจ้า
แต่ถ้าเป็นข่า จะไคร้นี่จะต้องใช้ ภาชนะใหญ่หน่อยหรือว่าตะกร้า ใหญ่หน่อย เพราะว่าเราสามารถที่จะใส่ดินหรือว่าวัสดุปลูกได้นักเพราะต้นมันจะสูงมันจะใหญ่เนาะ เวลาเรา ไป มันแก้วกาแฟนี่จะมาได้ เพราะฉะนั้นก็คือว่า บางอย่างมันก็ปลูกได้บางอย่างก็ปลูกไม่ได้ และอย่างตัวที่นอนกินมันเนี่ยคือเพราะถ้า ปลูกผักบุ้งไว้ในกระถางเนาะ ในกระถางหรือผัก โหระพา หรือ แมงลักหรือ กะเพราเนี่ย ก็ปลูกไว้เอาไปซื้อเพิ่นก็ต้องอย่างน้อยก็ต้อง5 บาทแล้วเนาะ ถ้าเราบ่ได้ซื้อมันก็สามารถที่จะ เอามาใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ก็เหมือนก็เป็นการตอบโจทย์เหมือนเกษตรในบ้าน สามารถที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของ อาหารแปลงในช่วง นี้ได้นะครับอันนี้ก็
เจ้า
อย่างน้อยนี่ก็อย่างที่แสงเทียนอู้ตะกี้นี้ยังบ่ค่อยสมบูรณ์ก็คือว่า ทำแล้วก็บ่ฮู้ยังไม่เนี่ยยังได้กินเพราะว่าเนี่ยกินบ่จ้างสมมุติเนาะ หรือว่าเนี่ยกินบ่ลำเนี่ยสมมุติเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือว่า อันนี้ก็จะตอบโจทย์เหมือนกับว่าแสงเทียนว่าตอนนี้เริ่ม ทำอาหารเป็นห้องเราเพราะไฟนอกกลัวโควิดเนาะ กลัวเรื่องความปลอดภัยพ่อง
เจ้า
ทีนี้ก็อย่างน้อยคือต้มมาม่าก็สมมุติว่านะเราสามารถใส่ผักหมู่นี้ได้เนาะที่เรามีอยู่
เจ้า
ก็กินไป
ใส่ผัก ใส่ไข่ไปเหียหน่อย
คนหมูคนไข่
เจ้า
อันนี้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างในการเกษตรเนี่ย ในบ้านเราเนี่ยมันถึงตอบโจทย์ได้ถ้าเรารู้จักทำเนาะสังเกตเนาะ
แม่นเจ้าแล้วก็อัน
รู้จักทำรู้จักกิน หรือว่ารู้จักเอามาใช้ประโยชน์
เจ้า
มันก็สามารถที่จะลด รายจ่าย แล้วก็ เอาอยู่กับที่ไม่ต้องเคลื่อนไหวไปนักหนา ก็ป้องกันโรค โควิดนู่นนี่นั่นได้ ป้องกันโรคเองก็ที่มันเป็นปัจจุบันป้องกันโรคซับจางนะ
<laughs> โลกซับจาง สตางค์มันวิทย์เจ้าผอเจ้า
โรคซับจางได้
บ่พอใช้เพราะว่าน้ำมันเดี๋ยวนี้ขึ้นไปเกือบ40กว่าบาทแล้วเจ้าผอเจ้า
สตางค์วิทย์ แม่นละแม่นละ
แต่ก่อนนี่แสงเทียนเติมลิตรละ26บาทเนาะ91นี่นะ
ครับ
บัดเดี๋ยวมัน37บาทเนาะวันนั้นเนาะบัดเดี๋ยวได้ใส่40แล้วก็หา เพราะว่าอันต่างประเทศเปิ้นเกิดอิหยังกันเนาะทะเลาะกันเนี่ยเจ้าซะเปิ้นเป็นแหล่งผลิตน้ำมันตัวเนาะก็เลยยุ่งวะยุ่งยามเดี๋ยวนะ
แม่นละตายละ
อันเป็นปัจจัยภายนอกเนาะเฮาก็ บ่ฮู้จะแย่จะใดต้องมาปรับตัวเก่านี่แหละเนาะปรับสตางค์ตัวเก่ามันเหลือแต่เอี้ยก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็เฮาต้องลดเนาะถ้าลดก็ต้องหาเพิ่มเอี้ยแล้วก็แหมสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือการเพาะผักกล้าผักน้อยๆเอี้ยแล้วสามารถจะเอาจำหน่ายเป็นรายได้เสริมได้เหมือนกันอีที่พอเล่าให้เขาก่อนนะเจ้าเราอาจจะเพาะใส่ถุงดำไว้เนาะ
ครับ แม่น
แล้วก็ กล้าพริกกล้าบะเขืออย่างเงี้ยเจ้าต้น5บาท10บาทอย่างพ่ออุ้ยแม่มอนเนี่ยบางท่านเปิ้น
ครับ
สูงอายุเนาะเปิ้นก็อยู่ที่บ้านเอียเจ้าบางชุมชนเปิ้นรวมกันอีกก็มีบางชุมชนก็ อันปลูกบ้านไผ่บ้านอุ้ยคนนั้นก็คนนี้ก็ปลูกคนนั้นนี่คนน้อยและลูกหลานก็เอาไปขายฮื้อเอียเจ้าต้นกล้า10บาท5บาท15 20บาทเนี่ยเป็นต้นพริกพ่องผักอัน เนี่ยผักไผ่หอมด้วน อันก้อมก้อขาวอย่างเงี้ยเจ้ามื้อเนี้ยใส่ถุงดำไว้แล้วก็เมื่อแลงมาอุ๊ยเปิ้นก็รดน้ำอย่าเจ้าเมื่อวันไหนวันเสาร์อาทิตย์ลูกหลานว่างก็เอาไปวางหน้าบ้านตามโต๊ะพ่อง ไปขายตามกาดนัดพ่องอย่าเจ้าก็ได้ขายนะเจ้าเป็นรายได้ได้จัดดีเจ้าในช่วงเศรษฐกิจจะอี้ ที่เราต้องประหยัดสตางค์แล้วก็เราสามารถจะหารายได้เสริมม่วนตวยนะเจ้าได้ออกกำลังกายตวยแล้วก็บ่ง่อมเจ้าเพราะว่าเราได้เคลื่อนไหวเนาะได้ทำอย่างเบาๆอยู่ตามพื้นกระล่างบ้านเจ้าอันนี้ก็
ครับ
ถือว่าเป็นการหารายได้เสริมเนาะในช่วงเศรษฐกิจจะอี้แล้วก็ลูกหลานก็ช่วยกันเอาไปขายเนาะขายที่ทำงานก็ได้เอาใส่หลังรถไปตวยวันนี้อุ๊ยมีอันนั้นอันนั้นมานะคะของอุ๊ยเนอร์อยากจะช่วยกันเอามาขายก็จะเป็นรายได้ให้อุ๊ยได้กินข้าวต้มขนมได้นะเจ้าแล้วเปิ้นก็บ่ง่อมตวยเจ้า มีเวลาหำน้อยเจ้าผอ.
ครับ
เจ้า การทำเกษตรในบ้าน ในช่วงอาหารแปลงเนาะ
ครับ
ตอบโจทย์จะได้พ่องจบตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะเจ้าช่วงนี้ ประหยัดสตางค์เนาะมีความสุข
ครับเกษตรในบ้าน ครับ เกษตรในบ้านก็อย่างที่อย่างเทียนเล่าเมื่อกี้ว่า นอกจากตอบโจทย์ในลดค่าใช้จ่ายในบ้านลงได้แล้วเนาะ เราก็มีกิจกรรมการ ทำอาหารจากพืชหรือพืชที่เรามีอยู่ ในบ้านนั่นแหละ โดยที่ไม่ต้องออกบ้าน ตอบโจทย์ทำอันเนี่ยคือลดในเรื่องของโรคระบาดได้ อันทำอันนึงก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของ ทำให้เรานี่มีสุขภาพดีแข็งแรงไม่ต้องไปหาหมอ หมอเนี่ยคือสุขภาพกาย รวมถึง ม่วน ม่วนเนี่ยคือเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพจิตดีสุขภาพกายดี รายจ่ายก็ลดลง มีกิจกรรมร่วมกันอันนี้ก็จะเป็นการสร้าง ครอบครัว สร้าง ชุมชนแล้วก็สร้างประเทศชาติแล้วก็ ให้เกิดความประหยัดไว้ในตัวนะสังเกตเนาะครับ
แม่นเจ้าเบิ่งตัวเก่าเนาะตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9พอประมาณมีเหตุมีผลเกิดภูมิคุ้มกันแน่นอนนะเจ้าจะแย่อย่างก็มีความรู้มีคุณธรรมเฮาก็จะอยู่ได้เบิ่งตัวเก่าได้ช่วยเหลือคนอื่นได้เฮาก็จะมีความสุขเนาะก็เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนตะกี้ได้ยินเสียงนกฮ้องเตยเจ้าผอ.เจ้าบ้านผอ.ถ้าอย่างม่วนเนาะธรรมชาติดีนะเจ้าอันนี้ก็ถ้าใครรู้รายละเอียดเพิ่มเติม
ครับไม่ได้เลี้ยงนะมันอยู่ข้างบ้าน
ฮะ <laughs> นกบินมาอยู่ข้างบ้านค่ะ
นกข้างบ้าน
อ๋อเจ้า
อยู่เกาะหัวหน้าบ้าน ว่าให้ครอบครัวมังกรฟังตัว
<laughs>
<laughs> มีความสุข
ดีเจ้าเหมือนที่บ้านอันแสงเทียนก็นกหนูนักขนาดนะเจ้าลำเดียวนี้แมวมาเกิดอยู่บนหลังคาแถมเมาะนะเจ้าหมาแมวแล้วก็นกมาอยู่ด้วยกันฮะนะอดๆนะเจ้าโอ้โหมันลุกตังใดกันมาปะล้ำปะเหลือเจ้า
ครับ ครับ เออครับผม ครับ
ก็มีความสุขกันเนาะมีอย่างก็แบ่งปันกันไปเจ้า
สภาพแวดล้อมดี
ก็ให้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพืชตระกูลถั่วนะเจ้าก็ลองสอบถามพืชให้เนาะที่ศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่แล้วก็ใกล้ๆกันท่านก็จะมีศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชมีเชื้อพันธุ์ถั่วเหลืองพันธุ์เมล็ดพันธุ์พืชต่างๆก็ลองสอบถามกันไปศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่ก็เมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองเนาะการปลูกเรื่องเชื้อพันธุ์การแปรรูปถั่วเหลืองเจะลองถามนักวิชาการเปิ้ล053 498 537นะเจ้า053 498 537เปิ้นก็มีท่านผอ.อันศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่ท่านผอ.อย่างก็
ปรีชา กาเพชร
ปี ท่านผอ.ปรีชากาเพชรประเดี๋ยว จะเปิ้นก็มีทีมงานมาแบ่งปันความรู้เรื่องการแปรรูปถั่วเหลืองโดยเฉพาะเสาร์สัปดาห์ที่3ของเดือนบ่ายโมงถึงบ่ายสองเนาะอยู่ดีมีสุขช่วงที่1นะเจ้าแต่ว่าวันนี้ขอบคุณท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่ถ้าให้ฮื้อท่านผอ.อู้เรื่องต่อไปเรื่องการเกษตรนะโทรศัพท์อู้กันได้นะเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสน081 950 4785 081 950 4785นะเจ้าแล้วก็ท่านก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตัวนะเจ้าก็จะได้ผอ.มีอย่างเพิ่มเติมช่วงท้ายแห่ง1นาทีสักน้อยกับเจ้า กับการเกษตร ในบ้าน
ครับก็ ที่แสงเทียนอู้ฟังว่า ถ้าใครอู้เรื่องเหียงที่เป็นเรื่องที่ มีความสนใจนะครับที่พี่น้องมีความสนใจเพื่อที่จะ เป็นว่าเป็นประโยชน์กับสังคมเกษตร แล้วก็สังคม โลกที่มันเปลี่ยนแปลงปัจจุบันเนี่ย ก็สามารถที่จะโทรมาบอกกล่าวแล้วก็เพื่อที่จะหาข้อมูลแล้วก็มาอู้แลกเปลี่ยนให้กับ พี่น้อง ที่ฟังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับผม
ขอบคุณเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนโทรศัพท์081 950 4785เนาะวันนี้เวลาเสี่ยงเห็นละบทความเกษตรต่างอากาศก้วนติดตอนเตี้ยงเกิงจนถึงบ่ายโมง 12:30 น.ถึง 12:55 น.ทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปวันอาทิตย์หน้า 11 นาฬิกาโลกสีเขียวแล้วก็เตี้ยงเกิงปะกับบทความเกษตรต่างอากาศเหมือนเช่นเคยยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
ครับสวัสดีครับ
สำนักงานราชบัณฑิตยสภา จัดกิจกรรมก๋านประกวดอู้เล่าเรื่อง หัวข้อ ท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น ด้วยภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยถิ่นภาคเหนือ ภาคอีสาน หรือภาคใต้ จากโฮงเฮียนต่างๆ ทั่วประเทศ ทั้งนี้เปื้อส่งเสริมก๋านใจ๊ภาษาไทยและภาษาไทยถิ่น เปื้อหื้อละอ่อนเยาวชนไทยมีความฮู้และใจ๊ภาษาไทยถิ่นของตั๋วเก่าอย่างภาคภูมิใจ๋ และถูกต้องต๋ามกาลเทศะ เปื้อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของละอ่อนเยาวชนและประชาชน หื้อหันความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทยและภาษาไทยถิ่น ซึ่งเป๋นมรดกภูมิปัญญาตี้สำคัญของประเทศไทย สำหรับพื้นตี้ภาคเหนือ มีโฮงเฮียนเข้าฮ่วมกิจกรรมกว่า 21 โฮงเฮียน ได้มีก๋านคัดเลือกละอ่อนนักเฮียนผู้ตี้ผ่านก๋านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ไปเมื่อวันก๋านตี้ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ตี้ผ่านมา และได้กำหนดจัดก๋านประกวดอู้เล่าเรื่อง หัวข้อ ท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น หรือแอ่วบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น รอบชิงชนะเลิศ ในวันเสาร์ตี้ 29 เมษายน พุทธศักราช 2566 ณ ห้องธาราทอง บอลรูม โรงแรมเซ็นทารา ริเวอร์ไซด์โฮเต็ล จังหวัดเจียงใหม่ ผู้สนใจ๋ติดต๋ามรายละเอียดของก๋านจัดงาน และผ่อก๋านถ่ายทอดสดตึงภาพและเสียง ผ่านตางเครือข่ายสถานีวิทยุ มก. ตี้ www.radio.ku.ac.th และโซเชียลมีเดียของสถานีกู้แพลตฟอร์ม